สวยที่ชมพูบุรี ที่ชมพูบุรี มีคนดูแลดี ทันตกรรมทุกท่านสุดยอดจริง ๆ ให้บริการด้วยใจไม่เคยท้อใจ เราพร้อมยิ้มให้กันทุกวัน
สวัสดีค่ะ คุณแม่คนเก่ง ขอแสดงความยินดีกับการตั้งครรภ์นะคะ ช่วงเวลาพิเศษนี้คุณแม่คงดูแลสุขภาพร่างกายอย่างดีเยี่ยม แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือสุขภาพช่องปากและฟันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลชุมพลบุรีนะคะ ดิฉันนางสาวนุรฮานานอิสมาแอล ยินดีที่จะแนะนำคุณแม่เกี่ยวกับการดูแลช่องปากในระหว่างตั้งครรภ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ ดีใจที่ได้เจอนะคะ ดิฉันเพิ่งเคยมาฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลชุมพลบุรีเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
ทำไมเรื่องฟันถึงสำคัญในตอนนี้ เพราะสุขภาพช่องปากของแม่ ส่งผลโดยตรงถึงสุขภาพของลูกน้อยในครรภ์ค่ะ หากคุณแม่มีปัญหาเหงือกอักเสบ หรือโรคปริทัน หรือโรคเหงือกขั้นรุนแรง อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือทารกมีน้ำหนักแรกเกิดน้อยได้ นี่คือช่วงเวลาที่คุณแม่ไม่ได้แปรงฟันแค่เพื่อตัวเอง แต่กำลังแปรงเพื่อลูกน้อยในท้องด้วยค่ะ แม่ฟันดีคือจุดเริ่มต้นของลูกน้อยฟันแข็งแรงอย่างแท้จริง
ในช่วงตั้งครรภ์ร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนที่เพิ่มสูงขึ้น นี่แหละค่ะ คือสาเหตุหลักที่ทำให้คุณแม่มักพบปัญหาเหล่านี้ เหงือกอักเสบจากการตั้งครรภ์ pregnancy gingivitis ฮอร์โมนที่สูงขึ้นทำให้เหงือกตอบสนองต่อเชื้อแบคทีเรียในช่องปากไวขึ้น เหงือกจะบวมแดง อ่อนแอ และมีเลือดออกง่าย ขณะแปรงฟันหรือใช้ไหมขัดฟัน ฟันผุ อาการแพ้ท้อง หรือการอาเจียนทำให้กรดในกระเพาะอาหารไหลย้อนกลับมาสัมผัสกับผิวฟัน และทำให้ผิวฟันอ่อนแอลง ประกอบกับการชอบรับประทานอาหารว่างรสหวานบ่อยขึ้น เพื่อบรรเทาอาการแพ้ท้อง ก็ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงฟันผุให้มากขึ้นค่ะ
มาเจาะลึกที่ต้นตอของปัญหาค่ะ สาเหตุหลักของโรคเหงือกและปริทันต์คือคราบจุลินทรีย์ plaque ที่เกาะอยู่ตามผิวฟันและขอบเหงือก เมื่อสะสมนานเข้า แบคทีเรียจะปล่อยสารพิษ กระตุ้นให้เหงือกอักเสบ และเมื่ออาการรุนแรงจนทำลายกระดูกรอกรากฟัน เราก็จะเรียกว่า โรคปริทันต์ค่ะ ส่วนโรคฟันผุเกิดจากเชื้อแบคทีเรียในปาก เปลี่ยนน้ำตาลและแป้งให้เป็นกรด แล้วกรดนี้เองที่ทำลายผิวเคลือบฟันค่ะ เราสามารถแบ่งระยะของโรคฟันผุได้ง่าย ๆ คือ ระยะแรก เป็นแค่จุดขาวขุ่นหรือ white spot หรือเป็นรอยผุเล็กน้อยที่ผิวเคลือบฟัน ยังไม่มีอาการ ระยะกลาง ผุลึกเข้าไปในเนื้อฟันชั้นใน เริ่มมีอาการเสียวฟันเมื่อทานของหวานหรือน้ำเย็น ระยะรุนแรง ผุลึกถึงโพรงประสาทฟัน ทำให้ปวดฟันมาก อาจมีอาการเหงือกบวมหรือเป็นหนอง จะรักษาโดยการอุดฟันไม่ได้แล้ว จะต้องรักษาโดยการรักษารากฟันหรือถอนฟันค่ะ
อาวุธสำคัญในการต่อสู้กับแบคทีเรีย ก็คืออุปกรณ์ทำความสะอาดที่ถูกต้องค่ะ แปรงสีฟันควรเลือกใช้แปรงสีฟันขนนุ่มพิเศษ เพื่อปกป้องเหงือกที่อ่อนแอและบวมง่ายในช่วงนี้ค่ะ หัวแปรงขนาดพอดีกับช่องปาก ยาสีฟันต้องเป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ค่ะ เพราะฟลูออไรด์เป็นเกราะป้องกันฟันผุที่ดีที่สุด ไหมขัดฟัน Dental Floss สิ่งที่ขาดไม่ได้ เพราะแปรงสีฟันเข้าไม่ถึงซอกฟันค่ะ เลือกแบบที่ใช้ถนัดมือ ไม่ว่าจะเป็นไหมขัดฟันธรรมดา หรือแบบมีด้าม floss pick
มาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องและอ่อนโยนต่อเหงือกนะคะ เริ่มจากวางขนแปรงทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวเหงือก ขยับ แปรงฟันเบาๆ ในลักษณะขยับสั้นๆ เป็นวงกลม หรือปัดออกจากเหงือกเบาๆ ประมาณ สิบ ครั้งต่อฟัน สองถึงสาม ซี่ ด้านนอกด้านในทำซ้ำทุกซี่ ทั้งด้านที่ติดแก้ม และด้านที่ติดลิ้น ด้านบดเคี้ยว แปรงขึ้นลงเบาๆ ฟันหน้าด้านใน ใช้ปลายแปรงสีฟัน แปรงในแนวตั้งปัดออกจากเหงือก ที่สำคัญ อย่าลืมแปรงลิ้น เพื่อลดแบคทีเรียและกลิ่นปากด้วยนะคะ และจำเทคนิคง่ายๆ คือ สูตร สอง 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 ค่ะ แปรงวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน แปรงครั้งละ สอง นาที หลังแปรงเสร็จ งดรับประทานอาหาร สอง ชั่วโมง
การใช้ไหมขัดฟันเป็นพระเอกในการทำความสะอาดซอกฟันค่ะ ดึงไหมยาวหนึ่งไม้บรรทัด ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร พันรอบนิ้วกลางทั้งสองข้าง เหลือเส้นไหมตรงกลางยาวประมาณ สิบ เซนติเมตร ค่อยๆ เลื่อนไหมเข้าไประหว่างซอกฟัน โอบไหมให้เป็นรูปตัว C แนบกับผิวฟัน ถูไหมขึ้นลงเบาๆ สามถึงสี่ ครั้ง ทั้งฟันด้านซ้ายและฟันด้านขวาในซอกเดียวกัน ทำแบบนี้ทุกซอกฟันค่ะ
อาหารก็เป็นยาค่ะคุณแม่ ควรเลือกอาหารที่ดีต่อฟัน เช่น ผักและผลไม้ที่มีกากใยสูง เช่นแอปเปิล แครอท ช่วยทำความสะอาดฟันตามธรรมชาติ ผลิตภัณฑ์นม เช่น นม โยเกิร์ต ชีส ที่ไม่เติมน้ำตาล มีแคลเซียมและฟอสเฟต ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของฟันและกระดูก น้ำเปล่าดีที่สุด ช่วยชะล้างกรดและเศษอาหาร อาหารที่ไม่ดีต่อฟันควรลดหรืองด เช่น น้ำอัดลมและน้ำผลไม้สำเร็จรูป มีกรดและน้ำตาลสูง ทำลายผิวฟัน ลูกอม ทอฟฟี่ ขนมหวานเหนียว ติดตามซอกฟันนาน เป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรีย การกินจุบจิบตลอดเวลา ทำให้ฟันสัมผัสกับกรดนานขึ้น ส่งผลให้ฟันผุได้ง่ายขึ้น
สรุปแนวทางสำคัญที่คุณแม่ต้องปฏิบัติค่ะ หนึ่ง แปรงฟันให้ถูกวิธีวันละสองครั้ง และใช้ไหมขัดฟันทุกวัน สอง ทานอาหารที่มีประโยชน์ และลดการทานจุบจิบ สาม ถ้ามีอาการแพ้ท้องหรืออาเจียน ห้ามแปรงฟันทันที ให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่าผสมเบกกิ้งโซดา หนึ่ง ช้อนชา ต่อน้ำหนึ่งแก้วก่อน เพื่อลดความเป็นกรดในช่องปาก แล้วค่อยแปรงฟันหลังอาเจียนไปแล้วประมาณ สามสิบ นาที สี่ นัดตรวจสุขภาพช่องปากกับทันตแพทย์ การตรวจและรักษาทางทันตกรรม สามารถทำได้อย่างปลอดภัยในช่วงตั้งครรภ์ โดยเฉพาะช่วงไตรมาสที่สองค่ะ
การดูแลสุขภาพช่องปากในขณะตั้งครรภ์อาจต้องใส่ใจเป็นพิเศษ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นั้นคุ้มค่ายิ่งกว่าค่ะ เพราะไม่ใช่แค่เพื่อรอยยิ้มที่สดใสของคุณแม่ แต่ยังเป็นการมอบของขวัญแห่งสุขภาพช่องปากที่ดี ให้กับลูกน้อยตั้งแต่อยู่ในครรภ์จำไว้นะคะ แม่ฟันดีคือจุดเริ่มต้นลูกน้อยฟันแข็งแรง หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถปรึกษาทันตแพทย์ได้เสมอค่ะ ขอให้คุณแม่และลูกน้อยสุขภาพดีทั้งกายและฟันนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่นี้ไม่ใช่แค่รักษา แต่คือเพื่อนที่คอยฟื้นฟูรอยยิ้ม ทุกทุกวันที่มา ยิ้มที่นี่สดใส เราจะไปด้วยกันไปสู่ฝันที่แข็งแรง ยิ้มสวยสวยที่ชุมพลบุรีใส่ใจทุกฟัน ให้มันแข็งแรงหมอฟันทุกท่านช่วยให้สวยใส สุขภาพดี เริ่มต้นที่ฟันเรานี้ ชุมพลบุรี